สวัสดีครับ นี่พวกผมไกด์นกเขาใหญ่ครับ นี่พาเปลี่ยนแนวครับ ต่อนกพะเนียดครับ นี่ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องขึ้นไปครับ รอบค่ำละ 4 โมงครึ่งครับ มากับเจ้าทองแดงครับ เบิ้งครับ สิเล่นวะ รอบ้านครับมื้อนี้ นี่ครับ ต้นที่ผมสิใส่ครับ ใหญ่เบิ้งครับ นี่ครับ ใส่ต้นกระเดานี่ครับ ต้นแห้งๆนี่นะครับ กี่ย่างมามีนกบินออกไปสองตัว เนี่ย ป่าไม้ ได้ยินเสียงนกเสียงน้อยขันมีครับ ตัวหนึ่งครับ เบิ่งทองแดงสิขันให้บ่ เดี๋ยวผมตั้งกล้องอยู่นะครับ 4 โมงครึ่งครับ เอาครับ ลุ้นนำกันครับ มาสิกอกิ่งแถวนี้นะครับนี่ แถวไปปลายทางนี้ครับนี่ ใกล้ๆนอกๆนี่ครับ เอาครับ ลุ้นๆครับ ผมสิติดกล้องขึ้นไปแล้วเนาะมื้อนี้ โอ้ครับ ลุ้นๆนำกันครับ คือบ่ เห็นไหม ไม่ต้องสูงเลยครับ เอาคือหางเหียด เอ้ย เกือบ เกือบ ถ้าเรียนเอาเหยียบนี่เจ๋งเลย ลืมขึ้นมาเนี่ยครับ ใบไม้แห้งเนี่ยครับ ต้นแห้ง ครับ ได้แล้วครับ อันนี้ครับ กลางต้นนะครับ มีนกป่าเข้ามาอยู่ครับ เสียงดึงกันอยู่ครับ บ่รู้ว่ากล้องสิตัดบ่ เราผมตั้งกล้องไว้อยู่ นี่ครับ บ่ได้มีไมค์นะ เดี๋ยวมีไมค์มีหยังดีๆครับ เดี๋ยวสิติดตั้งให้เบิ่งดีๆครับ เจ้าทองแดงครับ ครับ นกต่อตัวนี้ ป่าได้ เงียบป่าทุ่งนาครับ ป่าได้สายไฟได้ครับตัวนี้ เมืองก็ได้ครับ เฉลย 100 บวกครับตัวนี้ เจ้าทองแดงครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวตนกันใกล้ๆครับ เสียงตัวหนึ่งขันอยู่ข้างหลังครับ เสียงเรียกทวนๆอยู่ครับ ตรงนั้นตัวมันอยู่ที่นั่นครับ ให้เบิ่งตัวตนเจ้าทองแดงครับ ครับ ตัวตนเจ้าทองแดงครับ สายดิ้นครับตัวนี้ เป็นนกที่ดิ้นครับ แต่ว่าแทงขึ้นคราวเดียวขันเลยครับนี่ ลากน้อยๆ นี่ขันคามือครับตัวนี้ บอกเลย เพราะว่าผมบ่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวจะเอานกพะเนียดมาเล่น ต่อนกพะเนียดให้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับ ลายสวยๆ ครับ เจ้าทองแดงครับ นี่ครับ สภาพหมายครับ ป่าทุ่งนารอบบ้านเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เมืองได้ สายไฟได้ ป่าได้ ได้เบิดครับ ตัวนี้ครบเครื่องครับ เป็นนกออกสีแดงๆ ครับ สีติวไม้ฮวกครับ ตัวนี้ เจ้าทองแดงครับ ดึงนกคราวเดียวครับ บินเข้ารวมเลยครับ ขันคราวเดียวเนี่ยครับ เอา รอลุ้น EP ต่อไปครับ สำหรับนกพะเนียดครับ เจ้าทองแดงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ